ในเกม MLBB เนี่ยฮีโร่ของ MLBB แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี rank ที่มันอยู่ครับ อย่างเช่น Marksman เนี่ยมิยะฮานาบิอะไรพวกนี้เราก็จะเจอใน rank Epic ซะเยอะ แล้วพอ rank เราสูงขึ้นมาเราก็จะไม่ค่อยเจอมัน ก็จะขยับมาเป็นเกนเจอร์ไอรีเทลสูงขึ้นไปอีกก็เจอนาธาน แต่มันจะมีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งครับที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงมันเลย แต่ว่าตัวมันยังโกง และผมก็ไปเจอมันอยู่ฝั่งตรงข้าม บางตามันก็ดูเก่ง บางตามันก็ดูกุบ ผมก็เลยมาลองเล่นดูว่าเจ้าฮีโร่ตัวนี้สรุปมันเก่งหรือมันกากกันแน่วะ และบอกเลยว่าถ้าเป็นโปเกมอนอีเซียเนี่ยก็จะเป็นตัว secret ที่พบได้ตาม rank 100 ดาวขึ้นไปหรือใกล้100 ดาว อย่างตอนเนี้ยผมมี rank อยู่ประมาณ 80-90 ดาว ก็เริ่มเห็นมีคนแบนมาแล้ว คนดูก็เลยบอกให้ผมลองเล่นดูว่าตัวมันโกงมาก แล้วบอกเลยนะ อย่างเวอร์ ใครยังไม่เคยลองเล่นไปลองเล่นดูครับ แล้วคุณจะลืม Marksman ตัวอื่นไปเลย ปล่อยถังพลังงานไปยังทิศทางและผลักศัตรูออกไปและดึงศัตรูมายังแนวกลางเส้น จากระยะสั้นๆ มันดูไม่เก่งเลยอ่ะ เฮ้ย มีฉีดด้วยอะไรฉีดแล้วนะ
I'm coming for you.
เฮ้ย ฉีดนี่คืออะไรอ่ะมันฉีดอะไรอ่ะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยมีฉีดจากไหนทำไมมันอยู่ๆมันก็ฉีด เหมือนจะยิง3ทีแล้วได้อะไรสักอย่างหนึ่ง มันดูดเองเหรอ กูฟิกไปแล้วด้วย
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
ได้มันหนึ่งได้มันหนึ่ง โอ้ย
Take a dirt
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันแรงจากอะไรวะเนี่ย ตัวผมมันแรงจากอีหยังนี่
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
อันติเลยได้ไหมอันติทำไมกูกดไม่ได้
You have been slain. They got me.
อันติโดนขัดด้วยเหรอโอ้ จะปั๊มเงินไงไม่ได้ออกรองเท้าอ่ะเซตเนี้ยกดอันติ4รอบไม่ติดเลยอ่ะ ยังงง skill ตัวเองอยู่ โอ้ย โอ้ย
You have slain an enemy.
<laughs> มันไม่เหมือนเซริก้าหรอวะ แบบกลาง ulti แล้วแบบเก่งเงี้ย โอ้ยโอ้ย เราไม่กลาง ulti แบบเมื่อกี้ใช่ไหมกลางแล้วเหงาเลยกูโอ้ยกูต้องออกรองเท้าไหมเนี่ยวิ่งไม่ทันว่ะ
An ally has slain the turtle.
Superb control. An enemy has been slain. Killing spree.
ไม่รู้ทำอะไรแต่ได้คิว <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไร
Enemy rampage.
แต่ได้คิวกด
ขอฮีโร่ที่เก่งตั้งแต่ LV1 หน่อยครับ แล้วก็ LV1 มากๆ
ไอ้นี่ไง เอนเจอร์ครับ เก่งแต่เวล1โอ้ โอ้ โอ้ยช่วยมัฟด้วยอื้อหือ อ๋อตัวนี้มันใช้คำว่าอะไรดีวะ ในไฟอ่ะมันดูง่ายอยู่นะคือถ้าเพื่อนเราบวกข้างหน้าเราก็ยืนอันติดีๆแม่งก็
Mayhem is a great source of inspiration.
เนี่ยดูดิ
You have slain an enemy.
โอ้ ตัวแบบ
Never win.
มัน
Superb tanking. Superb damage.
ก็ง่ายอยู่นะเนี่ย เฮ้ยชิบหายตัวนี้ไม่เอา
Let's show 'em we mean business. Here comes the fun. You have been slain. An enemy has been
แต่ว่าต้องยืนให้มันดีหน่อย เหลี่ยมเมื่อกี้มันฉุกเราหุกแล้ว ถอยไม่ทันละอลิสผมมา จัดไปอลิสน้อย หอยสัง ปึ๊บ โบ๊ะ นี่ตัวโคตรมึนตัวเนี้ย อ้าว โอ้อลิส ทำไม โอ้โห ไม่ได้สักตัว
Part of the fun.
เดี๋ยวถ้าได้ดาบฉะน่าจะ เรื่องหนึ่ง
Mayhem is a great source of inspiration.
มาละ
The turtle. Take a dirt nap. What an eye-opener.
ไม่เห็นยิงเลยอะทำไมมันถึงไม่ยิงอะ มันก็อยู่ในระยะ แต่ทำไมมันถึงไม่ยิง โอ้ยโอ้ยอาไข่โอ้ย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 เอ๊ะไม่ได้เดินโอ้ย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  แต่มีดูดเลือดยังไงล่ะ ก็ดูดเลือดโกงอยู่นะนี่ ทำไมมันถึงดูยิงกระจ่องกระแจ่งจังอะ
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
ไม่เข้าใจอ่ะ เวลาตัวเดียวทำไมมันดูยิงแบบ
Triple kill.
มันยิงอย่างนั้นนะ มัน ยิงแบบ
Under attack.
ยิงปองแปงจัง
Turret has been destroyed.
แล้วก็กดปุ๊บซอยจึกจักจึกจักจึกจักเลย เบียทริกนี่บิวไอเทมแบบเอลสุเลย มีลูซิออนอยู่ขวามือ
First rodeo.
ไปนู่นแล้ว
It feels good to be bad. Light 'em up! Here comes the fire. Killing spree!
เหลี่ยมไม่ดีเมื่อกี้
Enemy double kill.
นี่ไงอลิส
Enemy has
มาแล้ว
slain. Our
เหลี่ยมไม่ดีว่ะ
been destroyed.
ตัวเนี้ยแค่ยืนดีๆพอเลยมีอยู่แค่นั้นเลยแค่ยืนดีๆก็พอแต่มันมีอาไข่นะตัวแก้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนมันปั่นๆหลุดอันติ Richman Shop No1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นอีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25% มีช่องทางการชำระที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่ SPaylater ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
In the saddle. Ally has been slain.
มาแล้ว
This is a stick-up! One superb control.
โอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โห นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย โอ้โห ฮึบ มาดิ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 เด็กเหี้ย แม่ง อะไรเนี่ย มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยตัวมันยังมึนเลยว่ะ ไหนลอง
Take a dirt nap.
เลิกเล่นนะครับฮานาบิอ่ะเล่นตัวนี้ <laughs> ตัวนี้มันซื่อบื้อดีอ่ะ
Not so tough now, are ya?
อะไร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 มึงทำไม มึงทำไมอ๋อแล้ว skill มันจะไกลด้วยอ๋อกูลืมกด skill หนึ่งกูว่าแล้ว โอ้ตัวกล้วยอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรตัวบ้าอะไรครับนี่ อารมณ์แบบถ้าไม่ถึงตัวกูมันก็ตายอ่ะ ถึงว่าสิทำไมมันถึงโกงจังเลยนะ ยืนให้ดีพอแล้วกลางอันติแล้วก็ยืน แล้วก็เกาหูนะ <laughs> แค่นี้เองเห็นไหมไอ้ตัวปึ๊บปึ๊บซอยซอยยืนให้ดีแล้วซอยซอยไปดาบฉากผม ซอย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 โอ้โห มาดิแล้วก็ซอยซอยมาดิมานี่มาดิมาดิ มานี่มามานี่มึงอะมานี่ ไอหมีอ้วงมานี่มึงอะมานี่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 มึงอะโอ้ตัวบ้าเลยเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวโอ้ โอ้ตึบเลย มันจะสู้ยังไงอะแล้วตัวอื่นจะสู้ยังไงอะถ้าถามมันโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มันที่สุดแห่ง MM ลูกรักตัวใหม่มัฟฟิน อีเซียนะครับผมโอ้โห คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันโกงเพราะอะไรรู้ป่ะคือ MM หรือ carry ทุกตัวมันก็ยิงธรรมดานี่แหละแต่มันเป็นยิงธรรมดาที่แบบคือถ้าคุณเลือกเดินเข้ามาหามันแล้วคุณถอยไม่ได้นะเพราะถ้าคุณถอยปุ๊บมันมี2รวบแล้ว ulti แล้วก็ โอ้ย combo มันง่ายมากครับทุกคนเวลายิงก็ยิงธรรมดาปกติไปแล้วจังหวะมันเดินแหลมมาถึงระยะแล้วก็กดรวบ2ปึ๊กแล้วกด1ไปแล้วก็รอตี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 ไปถ้ามันไม่ตายก็กลาง ulti เสร็จแล้วก็1 2แล้วก็ยิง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 แล้วมันจะสู้ยังไง นี่คือลูกรักตัวใหม่ของผม25 8แต่ว่าเงื่อนไขสำคัญคือต้องมี roam หรือตัว fighter แบบอย่างนี้นะอันนี้มันมีตัวแบบมีลานเซลอตมีมิโนทอร์ยืนข้างหน้าอลิสด้วยแล้วมันมีดูดเลือดด้วยเว้ยมันต่างจากตัวอื่นตรงมันมีดูดเลือดเห็นไอ้ช็อตที่โดนหมุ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 นแล้วมันไม่ตายปะนั่นน่ะมันยิงแล้วมันยิงดูดเลือดคืนโคตรดีต้องเล่นจริงเลิกเล่นตัวอื่นแล้วเลิกเล่นเกนเจอร์ด้วยมาเล่นตัวนี้อันนี้ตาที่2เองโหดเกินใครอยากได้ดาวเล่นตัวนี้เลยครับหาเพื่อนเล่นตัวแทงดีสักตัวหนึ่งจบได้ดาวชัวร์แน่นอน 100%